แม่จะบอกว่าอะไรนะ เรียกพี่อันนี้สวยไหมครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่าน้องเบสเบอร์
สิบหก
สิบหกเขตเลือกตั้งที่
สิบหก
เพราะฉะนั้นจำง่ายๆเขตเลือกตั้งที่สิบหกกาเบอร์สิบหก อ้าวขอมอบไมค์นี้กับน้องเบสเลยทักทายพี่น้องประชาชนเลยครับ ภาษาอีสานก็ได้
เว้าเล่าเลยเด้อ
เอาให้เว้าเล่าเลยเนาะจ้ะเนาะ
เออ
ถ้าเว้าไทยมันก็สิเจ็บกกลิ้นจักหน่อย
เออ
เบสขอแนะนำตัวเนี่ยนะจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้องตลาดสุวรรณเกียวทองแถวนี้เขตของสามวาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เบสเบอร์สิบหกนะจ้าเด้อ
เออ
เขตสิบหกนะจ้าเด้อพายุเขตสิบหกกาเบอร์ยังก็จ้า
เออ
โอ้ยก็เสียงดังฟังชัดแท้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อกับเสียงตอบรับ เบสมื้อนี้ก็คือมาขอคะแนนเสียงจากพี่น้องเนาะ เบสก็อยู่นี่มาเป็นสิบสิบปีแล้ว ค่ะเห็นปัญหาเกิดขึ้นหลายอย่างมากมายเบสอ่ะก็เลยคิดว่าเออเอาละ สิลงสมัครสสแก้ปัญหาเขตคลองสามวา
อืม
ให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีกินดีนะจ้าเด้อ
เออ
เบสกาเบอร์ได้ก่อนพ่อแม่พี่น้อง
สิบหก
โอ้ยเสียงดังฟังชัดขนาด
ขนาด
ค่ะก็ขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ ที่ให้ความร่วมมือในมื้อนี้นะคะเด้อทั้งตลาดขอบคุณทั้งตลาดสุวรรณเกี่ยวทองนะคะ ค่ะก็ ต่อไปนี้ก็ขอกราบเรียนเชิญนะคะขอกราบเรียนเชิญท่านหัวหน้าพรรคพรรคทางเลือกใหม่ท่านราเชนตระกูลเวียงค่ะ ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ ค่ะต่อไปก็คือจะเป็นนโยบายปราศัยของทางพรรคนะคะ ท่านหัวหน้าอยู่ไกลแค่ไหนก็ช่วยสนับสนุนเต็มที่ค่ะเพราะ พี่น้องประชาชนเขตคลองสามวานะคะขอบคุณค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าตลาด สุวรรณเกลียวทอง และพี่พ่อแม่พี่น้องที่มาจับจ่ายใช้สอยณตลาดแห่งนี้ ใครตั้งใจฟังเสียงนี้ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยถูกหวย รวยโดยไม่ต้องใช้เหตุใช้ผล นะครับ
สาธุ สาธุ
พี่น้องครับ วันนี้ พรรคทางเลือกใหม่ ขออนุญาตมาประชาสัมพันธ์ พรรคทางเลือกใหม่และขออนุญาต มาแนะนำว่า ไม่ใช่ว่าที่ผู้สมัครสสว่าที่สสนะน้องเบสแนะนำตัวไปแล้วนะครับในเขตสิบหก เบอร์สิบหกเข้าคูหา กาเบอร์สิบหก กาพรรคทางเลือกใหม่เบอร์สามสิบ เราอยากได้นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบไหมครับ
อยากได้ครับ
ถ้า ถ้าอยากได้นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบ บัตรสีชมพูเอ้ยบัตรสีฟ้า ให้กาเบอร์สามสิบ ต้องการนายกคนที่สามสิบให้กาเบอร์สามสิบ ถ้าเป็นสสเขต เขตสิบหกบัตรสีเขียวให้กาเบอร์สิบหกน้องเบสนะครับเป็นคนที่ตั้งใจมีจิตใจดีจิตใจงาม พี่น้องครับผมอยากจะบอกพี่น้องดังนี้ว่า สมาชิกครอบครัวพรรคทางเลือกใหม่ถือว่าเป็นเจ้าของพรรคทุกท่าน และสมาชิกรวมถึงผู้สมัครสสของพรรคทางเลือกใหม่ทุกท่าน เป็นจิตอาสา จิตอาสาแปลว่ามีจิตสำนึกที่จะเติมเต็มให้กับสังคมในทุกมิติโดยไม่หวังผลตอบแทน ดังนั้นการมีจิตสำนึกอย่างนี้ผมเชื่อว่ามีเพียงพรรคทางเลือกใหม่เพียงพรรคเดียวเท่านั้น ที่มีคนร่วมอุดมการณ์และทำงานการเมืองแบบตรงไปตรงมาแบบสุจริตใจ เราสู้พรรคใหญ่ไม่ได้ถ้าบอกว่าได้อย่าไปเชื่อ เพราะว่าพรรคใหญ่เขามีอำนาจ พรรคใหญ่เขามีเงิน เขาแจกเขาจ่ายจนทำให้พี่น้องประชาชนไม่มีศักดิ์ศรีต้องไปคอยรับเงินเศษเงินจากนักการเมืองเขาเข้าไปได้เขาก็ต้องไปถอนทุนใช่ไม่ใช่
ใช่ครับ
ดังนั้นวันนี้เรามาเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นความเป็นจิตอาสากาพรรคทางเลือกใหม่ด้วยจิตสำนึกที่อยากจะเปลี่ยนแปลงสังคมกลับสู่สิ่งที่ดีกว่า พรรคทางเลือกใหม่ขอต่อสู้ด้วยนโยบาย ทางการเมือง ที่เป็นไปได้อย่างเป็นรูปธรรม พี่น้องครับ พรรคใหญ่เขาแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทเป็นเงินดิจิตอล และใช้ได้ภายในสี่กิโลเมตรเท่านั้น หกเดือนถ้าใช้ไม่หมดเขาเอาคืน มันก็ไม่แตกต่างอะไรจากรัฐบาลที่อยู่ปัจจุบันและเพิ่งสิ้นวาระไป โครงการคนละครึ่งใช้ไม่หมดก็เอาคืน จะให้เงิน สามพัน บาทก็ต้องให้ประชาชน สามพัน บาทเอามาสมทบอีกนะครับทำไมไม่ให้พี่น้องประชาชนไปเลย สามพัน ก็คือ สามพัน จะจับจ่ายใช้สอยอย่างไรก็ให้อำนาจของประชาชนได้มีสิทธิ์ใช้จ่ายโดยที่ไม่ต้องบีบบังคับการใช้จ่าย คำถามต่อมาว่า รัฐบาล ใช้จ่ายงบกลาง หนึ่งจุดล้านล้าน โดยไม่ต้องผ่านมติจากครม.หลังจากผ่านสภาแล้ว มีใครเคยไปตรวจสอบหรือไม่ คำตอบว่าไม่ แต่มันเป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่ใช้เงินมากถึง หนึ่งจุดล้านล้านบาทนั้น ต้องชี้แจงต่อประชาชนให้เข้าใจว่าเงิน หนึ่งจุดล้านล้านนั้น นำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์ กับประชาชนอย่างไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโควิดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจพี่น้องครับ เราเคยรู้สึกว่าได้ประโยชน์จากเงิน หนึ่งจุดล้านล้านหรือไม่ ผมคิดนโยบายเงินทุนเจ้าบ้าน ให้ทุกครัวเรือน สามหมื่นหกพัน บาท มีคนมาบอกว่าไม่รู้จักคนไทยซะแล้วเอาไปแล้วไม่คืน ก็เรื่องของคนไทย ผมมีความเชื่อในศักยภาพของคนไทยว่า ถ้าได้มีโอกาสเข้าถึงแหล่งเงินทุนแบบง่ายๆ สามหมื่นหกพัน บาท ผมเชื่อว่าคนไทยมีศักยภาพ พอมีความรับผิดชอบสูงที่จะคืนเงินนี้แล้วกลับมาเริ่มต้นใหม่ ยกตัวอย่างเช่นปีแรกให้ สามหมื่นหกพัน บาท เฉลี่ยชำระคืนวันละหนึ่งร้อย เดือนละ สามพัน บาทปีละ สิบสอง ครั้งถือว่าเป็นผู้ที่มีวินัยการเงินการคลังดีฟรีดอกเบี้ยเพิ่มวงเงินเพิ่มให้เท่าไหร่เพิ่มให้อีก สามหมื่นหกพัน บาทเป็น เจ็ดหมื่นสองพัน ถ้าปีที่สองยังมีวินัยการเงินการคลังอย่างต่อเนื่อง ก็เพิ่มให้อีก สามหมื่นหกพัน บาท เป็นแสนกับแปดพัน ในปีที่สามมีวินัยการเงินการคลังดีอีกก็เพิ่มให้อีก สามหมื่นหกพัน บาท รวมเป็นแสนสี่หมื่นสี่พัน บาท พี่น้องครับ ข้อสุดท้ายเขาบอกว่า ตายทุกกรณีเสียชีวิตทุกกรณีหายกัน ไม่เป็นหนี้มรดกตกไปถึงลูกหลานเจ้าบ้านคนใหม่ขึ้นมาเบิกใหม่พร้อมเงินค่าปลงศพอีก สามหมื่น บาท พี่น้องครับเงื่อนไขอย่างนี้ใช้ได้ทั้งประเทศ พี่น้องที่นี่บ้านเกิดอยู่ต่างจังหวัด แต่มาประกอบอาชีพ ที่นี่ ก็สามารถเบิกเงินที่นี่และก็ใช้จ่ายที่ไหนก็ได้ ไม่จำกัดระยะทาง ใช้ไม่ใช้ สามหมื่นหกพัน บาทจะเป็นเหมือน โอ ดี ติดอยู่ที่บ้านเลยครับ ถ้าไม่ใช้ก็ไม่ต้องผ่อนถ้าไม่ใช้ก็ไม่เสียดอกเบี้ยถ้านึกอยากจะใช้ก็ไปธนาคารเบิกมาใช้ได้เลยดีไหมครับพี่น้องแบบนี้
ดีครับ
ผมสู้เรื่องนโยบายเท่านั้น และอยากจะบอกว่าพรรคการเมืองหลายพรรค ก็เริ่มที่จะก๊อปปี้นโยบายเงินทุนเจ้าบ้านพรรคทางเลือกใหม่ ถามว่าผมโกรธไหมหลายคนบอกว่าไปจดลิขสิทธิ์ผมไม่โกรธและก็ไม่จดลิขสิทธิ์เพราะผมคิดนโยบายนี้มาเพื่อคนไทยทั้งแผ่นดิน ถ้าพรรคไหนมีปัญญาทำได้ ก็อนุญาตให้ทำ ถ้าพรรคไหนจะ ตัดต่อเพิ่มเติมเสริมแต่งให้ดีกว่าเงินทุนเจ้าบ้านทางเลือกใหม่ก็พร้อมเพราะว่าคิดว่ามันเกิดประโยชน์ต่อคนไทยทั้งแผ่นดิน การแข่งขันกันที่นโยบาย ผลประโยชน์จะตกอยู่กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนถ้าการแข่งขันว่าใครด่าใครเก่งกว่ากันประชาชนได้แค่ความบันเทิงทางอารมณ์เท่านั้น พี่น้องครับ พรรคทางเลือกใหม่มาขอโอกาส ขอโอกาสให้ประชาชนคนไทยทั้งแผ่นดินได้เข้าถึงแหล่งเงินทุนแบบง่ายๆพี่น้องครับ ถ้าทุกหลังคาเรือน มีเงินเข้าบัญชีพร้อมกัน หลังคาเรือนละ สามหมื่นหกพัน บาทพี่น้องว่าเศรษฐกิจประเทศไทยจะดีหรือไม่ดีครับ พี่น้องครับ ฝากโอกาสให้คนไทยได้เข้าถึงแหล่งเงินทุนแบบง่ายๆเข้าคูหากาบัตรสีฟ้าเบอร์สามสิบ เข้าคูหากาแบบสสแบบแบ่งเขตน้องเบสเบอร์สิบหกเขตสิบหก ขอครอบครัวละหนึ่งเสียงรักใครชอบใครเลือกเหมือนเดิม ถ้าชอบเงินทุนเจ้าบ้าน ขอครอบครัวละหนึ่งเสียงหรือหนึ่งเสียงเจ้าบ้านเพื่อพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งแผ่นดินจะมีโอกาสได้เป็นเจ้าของรัฐบาลกับเขาสักครั้งหนึ่งที่ผ่านมารัฐบาลของประชาชนแต่มีคนบางกลุ่มบางพวก เป็นเจ้าของรัฐบาล ทำให้พี่น้องประชาชนจึงยากลำบาก ท่านเชื่อไหมว่ารัฐบาลบริหารราชการอย่างสุจริตใจโดยไม่มีกลุ่มทุนสามานค้ำหลัง ท่านอาจจะเชื่อแต่ผมเมื่อก้าวขาเข้ามาสู่ทางการเมืองไม่มีเหตุผลใดๆที่จะเชื่อได้เลยว่ารัฐบาลไม่ได้ถูกครอบงำนี่คือการสงสัยของผมนะครับว่าเพราะว่านโยบายที่ออกมาแต่ละครั้ง เรามีความรู้สึกว่าจะเอื้อต่อเจ้าสัว ทางนั้น ยกตัวอย่างเช่นพี่น้องครับ ออกกฎหมายออกคำสั่ง ห้าม ร้านสะดวกซื้อห้ามห้างสรรพสินค้า แจกจ่ายถุงพลาสติกใส่ของกลับบ้าน อ้างว่าโลกร้อน แต่รัฐบาลที่ผ่านมาสามารถลดโลกร้อนได้ด้วยเงินหนึ่งบาท ลดโลกร้อนได้ด้วยเงินหนึ่งบาทเท่านั้นเพราะอะไรครับเพราะว่าเซเว่นทานโทษเพราะว่าร้านสะดวกซื้อ เขาถามว่าต้องการถุงไหม ถ้าต้องการถุงหนึ่งบาทมีถุงเลย เห็นไหมครับเงินหนึ่งบาทลดโลกร้อนได้เลยครับแต่ โลกนั้นเอาเงินเข้ากระเป๋าเจ้าสัวพี่น้องครับถึงเวลาแล้วครับที่เราจะต้องเลือกทางเลือกใหม่เพื่อโอกาสของคนไทยจะเข้าถึงแหล่งเงินทุนแบบง่ายๆและที่สำคัญขอให้คนไทยได้มีโอกาสเป็นเจ้าของรัฐบาลกับเขาสักครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณพี่น้องชาวตลาดสุวรรณเกลียวทองและผู้ที่มาจับจ่ายใช้สอยณบริเวณตลาดแห่งนี้ขอบคุณเจ้าของตลาดและผมคิดว่าในระยะเวลาอันใกล้นี้จะขออนุญาตมาทำการปราศัย นะทั้งคณะในบริเวณด้านหน้านี้ยังไงก็ต้องกราบขออนุญาตท่านเจ้าของตลาดณที่แห่งนี้ไว้แล้วก็พ่อค้าแม่ค้าณตลาดแห่งนี้ ดังนั้น พี่น้องประชาชนที่มาจับจ่ายใช้สอยที่ตลาดแห่งนี้ขอให้ทุกท่านจงร่ำรวยร่ำรวยนะครับ โดยไม่ต้องใช้เหตุใช้ผลและก็มีสุขภาพแข็งแรงสำหรับวันนี้ผมนายราเชนตระกูลเวียงหัวหน้าพรรคทางเลือกใหม่ต้องขอขอบคุณท่านไว้ในโอกาสนี้สุดท้ายอย่าลืมนะครับสิบสี่พฤษภาคม กาเบอร์สิบหกน้องเบสกาเบอร์สามสิบพรรคทางเลือกใหม่สวัสดีครับ อ้าวชูชูมือนะชูมือ